ต่อนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัย โยสุภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตามยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง
อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพพุโตปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสา
ปัจฉิมาชตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการโหติปริคันหาตุ
อิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิหาตุ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมมากังทีกรตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ข้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจสมาทานปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกชน คือบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนาดังต่อไปนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิ วาเทมิ
ข้าขอนมัสการ
ข้าขอนมัสการ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เป็นจอมพระอรหันต์
ผู้เป็นจอมพระอรหันต์
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ข้าขอนมัสการพระธรรม
ข้าขอนมัสการพระธรรม
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
และจะปฏิบัติตาม
และจะปฏิบัติตาม
คำสั่งสอนทุกประการ
คำสั่งสอนทุกประการ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ข้าขอนมัสการพระสงฆ์
ข้าขอนมัสการพระสงฆ์
สาวก
สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ข้าขอนมัสการ
ข้าขอนมัสการ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เป็นพระอรหันต์
ผู้เป็นพระอรหันต์
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ข้าขอถึงพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ข้าขอถึงพระธรรม
ข้าขอถึงพระธรรม
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และจะปฏิบัติตาม
และจะปฏิบัติตาม
พระธรรมนั้น
พระธรรมนั้น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าขอถึงพระสงฆ์
ข้าขอถึงพระสงฆ์
สาวก
สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
และพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
และพวกข้าพ เจ้าทั้งหลาย
จะปฏิบัติทางกาย
จะปฏิบัติทางกาย
วาจา
วาจา
และใจ
และใจ
ตามคำแนะนำ
ตามคำแนะนำ
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ปฏิบัติทางกาย
ปฏิบัติทางกาย
หนึ่ง
หนึ่ง
จะมีจิตเมตตา
จะมีจิตเมตตา
คือความรัก
คือความรัก
กรุณา
กรุณา
คือความสงสาร
คือความสงสาร
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ไม่ทำ
ไม่ทำ
และ ไม่ฆ่า
ไม่ฆ่า
และไม่ทำร้ายร่างกาย
และไม่ทำร้ายร่างกาย
บุคคลและสัตว์
บุคคลและสัตว์
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
จะมีอารมณ์พอใจ
จะมีอารมณ์พอใจ
เฉพาะทรัพย์สิน
เฉพาะทรัพย์สิน
ที่หามันได้
ที่หามาได้
โดยชอบธรรม
โดยชอบธรรม
ไม่ยื้อแย่ง
ไม่ยื้อแย่ง
ไม่ลักขโมย
ไม่ลักขโมย
ทรัพย์สินของคนอื่น
ทรัพย์สินของคนอื่น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
จะมีอารมณ์พอใจ
จะมีอารมณ์พอใจ
เฉพาะคู่ครองของตน
เฉพาะคู่ครองของตน
ไม่ยื้อแย่งสามี
ไม่ยื้อแย่งสามี
ภรรยา
ภรรยา
และคนรัก
และคนรัก
ของผู้อื่น
ของผู้อื่น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สี่
สี่
จะทรงสติ
จะทรงสติ
คือความระลึกได้
คือความระลึกได้
สัมปชัญญะ
สัมปชัญญะ
คือความรู้ตัว
คือความรู้ตัว
ให้สมบูรณ์
ให้สมบูรณ์
ไม่เลอะเลือนเสมอ
ไม่เลอะเลือนเสมอ
โดยไม่ดื่มสุรา
โดยไม่ดื่มสุรา
และเมรัย
และเมรัย
และไม่เล่นการพนันทุกประเภท
และไม่เล่นการพนันทุกประเภท
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ปฏิบัติทางวาจา
ปฏิบัติทางวาจา
หนึ่ง
หนึ่ง
จะไม่พูดปด
จะไม่พูดปด
คือวาจาไม่ตรง
คือวาจาไม่ตรง
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
ไม่พูดวาจาหยาบคาย
ไม่พูดวาจาหยาบคาย
ให้เป็นที่สะเทือนใจ
ให้เป็นที่สะเทือนใจ
ของบุคคลผู้รับฟัง
ของบุคคลผู้รับฟัง
จะพูดแต่วาจาไพเราะ
จะพูดแต่วาจาไพเราะ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
ไม่พูดวาจาส่อเสียด
ไม่ให้พูดวาจาส่อเสียด
ยุยงให้ผู้ใดแตกร้าวกัน
ยุยงให้ผู้ใดแตกร้าวกัน
จะพูดแต่วาจา
จะพูดแต่วาจา
ให้ทุกคนมีความรัก
ให้ทุกคนมีความรัก
ความสามัคคี
ความสามัคคี
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สี่
สี่
จะไม่พูดวาจา
จะไม่ พูดวาจา
ที่ไม่เป็นประโยชน์
ที่ไม่เป็นประโยชน์
วาจาใด
วาจาใด
ที่เป็นประโยชน์
ที่เป็นประโยชน์
แก่ผู้รับฟัง
แก่ผู้รับฟัง
จะพูดเฉพาะวาจานั้น
จะพูดเฉพาะวาจานั้น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ปฏิบัติทางใจ
ปฏิบัติทางใจ
คือความรู้สึกนึกคิด
คือความรู้สึกนึกคิด
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่คิดอยากได้
ไม่คิดอยากได้
ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น
ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
ไม่คิดประทุษร้าย
ไม่คิดประทุษร้าย
ผู้อื่น
ผู้อื่น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
มีความเห็นถูก
มีความเห็นถูก
คือมีความเห็นว่า
คือมีความเห็นว่า
คำปฏิญาณทั้งหมด
คำปฏิญาณทั้งหมด
ที่กล่าวมาแล้ว
ที่กล่าวมาแล้ว
และจะกล่าวต่อไป
และจะกล่าวต่อไป
เป็นคุณธรรมที่มีคุณเลิศ
เป็นคุณธรรมที่มีคุณเลิศ
เป็นเหตุให้เกิดความสุข
เป็นเหตุให้เกิดความสุข
และปฏิบัติและจะปฏิบัติตามธรรมนั้น
และจะปฏิบัติตามธรรมนั้น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ธรรมสี่ประการ
ทั้งสี่ประการ
ที่ข้าจะปฏิบัติต่อไปอีก
ที่ข้าจะปฏิบัติต่อไปอีก
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
ทาน
ทาน
การให้
การให้
คือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน
คือการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน
เพื่อสร้างความรัก
เพื่อสร้างความรัก
ความสามัคคี
ความสามัคคี
ในเพื่อนผู้ร่วมงาน
ในเพื่อนผู้ร่วมงาน
หรือร่วมคณะ
หรือร่วมคณะ
ข้าจะทำเสมอ
ข้าจะทำเสมอ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
ปิยวาจา
ปิยวาจา
การพูดดี
การพูดดี
พูดไพเราะ
พูดไพเราะ
เป็นวาจาที่เพื่อนร่วมงาน
เป็นวาจาที่เพื่อนร่วมงาน
หรือเพื่อนร่วม คณะ
หรือเพื่อนร่วมคณะ
ชอบ
ชอบ
ข้าจะพูดวาจานั้น
ข้าจะพูดวาจานั้น
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
จะช่วยเหลือการงาน
จะช่วยเหลือการงาน
ของเพื่อนร่วมงาน
ของเพื่อนร่วมงาน
หรือร่วมคณะ
หรือร่วมคณะ
ที่เกินความสามารถ
ที่เกินความสามารถ
ของเพื่อน
ของเพื่อน
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สี่
สี่
จะทำตนเสมอกับเพื่อน
จะทำตนเสมอกับเพื่อน
ไม่ถือตนว่าดีกว่าเขา
ไม่ถือตนว่าดีกว่าเขา
เราเสมอเขา
เราเสมอเขา
หรือเราเลวกว่าเขา
หรือเราเลวกว่าเขา
ทำสี่ประการนี้
สี่ประการนี้
เป็นปัจจัยเกิดความรักของเพื่อน
เป็นปัจจัยให้เกิดความรักของเพื่อน
และของผู้พบเห็น
และของผู้พบเห็น
ข้าจะปฏิบัติตาม
ถ้าจะปฏิบัติตาม
ทำสี่ประการนี้
ตามสี่ประการนี้
ด้วยดี
ด้วยดี
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
พรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่นี้
พรหมวิหารสี่นี้
เป็นธรรมที่ทำคน
เป็นธรรมที่ทำคน
ให้เป็นใหญ่ในความดี
ให้เป็นใหญ่ในความดี
บุคคลผู้ใด
บุคคลผู้ใด
ถ้าไร้การปฏิบัติ
ถ้าไร้การปฏิบัติ
ในพรหมวิหารสี่
ในพรหมวิหารสี่
เป็นปกติแล้ว
ปกติแล้ว
จะมีอายุเท่าไหร่
จะมีอายุเท่าไหร่
มีตำแหน่งหน้าที่ขนาดไหน
มีตำแหน่งหน้าที่ขนาดไหน
มียศถาบรรดาศักดิ์
มียศถาบรรดาศักดิ์
สูงส่งจากเพียงไรก็ตาม
สูงส่งจากเพียงไรก็ตาม
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ยังถือว่า
ยังถือว่า
ผู้นั้นเป็นคนเลว
ผู้นั้นเป็นคนเลว
ไม่ควรคบ
ไม่ควรคบ
ไม่ควรนับถือ
ไม่ควรนับถือ
ไม่ควรแสดงความเคารพ
ไม่ควรแสดงความเคารพ
พวกข้าทั้งหลาย
พวกข้าทั้งหลาย
จะปฏิบัติตาม
จะปฏิบัติตาม
พรหมวิหารสี่นี้
พรหมวิหารสี่นี้
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นคนดีของพระพุทธเจ้า
เพื่อเป็นคนดีของพระพุทธเจ้า
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
เมตตาความรัก
เมตตาความรัก
ในบุคคลและสัตว์
ในบุคคลและสัตว์
เสมอด้วยความรักตน
เสมอด้วยความรักตน
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สอง
สอง
กรุณา
กรุณา
ความสงสาร
ความสงสาร
ในบุคคลและสัตว์
ในบุคคลและสัตว์
อาจจะมีความสงสาร
อาจจะมีความสงสาร
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ในบุคคลและสัตว์ทั่วไป
ถ้าไม่เกินวิสัย
ถ้าไม่เกินวิสัย
ที่จะช่วยได้
ที่จะช่วยได้
จะช่วยเขามีความสุข
จะช่วยให้เขามีความสุข
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
สาม
สาม
มุทุตา
มุทิตา
มีจิตอ่อนโยน
มีจิตอ่อนโยน
ไม่อิจฉาริษยาใคร
ไม่อิจฉาริษยาใคร
เมื่อเห็นเขาได้ดี
เมื่อเห็นเขาได้ดี
จะพยายามทำตาม
จะพยายามทำตาม
ความดีนั้น
ความดีนั้น
เพื่อรับผลความดีนั้น
เพื่อรับผลความดีนั้น
เหมือนเขา
เหมือนเขา
สี่
สี่
อุเบกขา
อุเบกขา
ถ้าสิ่งใดเกินวิสัย
ถ้าสิ่งใดเกินวิสัย
ที่จะช่วยเหลือผู้มีทุกข์ได้
ที่จะช่วยเหลือผู้มีทุกข์ได้
จะไม่ซ้ำเติม
จะไม่ซ้ำเติม
ให้ผู้นั้นทุกข์ยิ่งขึ้น
ให้ผู้นั้นทุกข์ยิ่งขึ้น
จะวางเฉยไว้ก่อน
จะวางเฉยไว้ก่อน
ถ้าโอกาส
ถ้าโอกาส
ที่จะช่วยมี
ที่จะช่วยมี
เราจะพึงช่วย
เราจะพึงช่วย
เขาผู้นั้น
เขาผู้นั้น
ให้ได้รับความสุขทันที
ให้ได้รับความสุขทันที
หลังจากนี้ต่อไปขอให้บรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน อิมาหังภควา
อิมาหังภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจัจฉามิ
ปริจจามิ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตลอดชีวิต
ตลอดชี
ตอนนี้ไปข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อนนี้ไป
ว่า ตอนนี้ไป
ต่อนนี้ไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอเปล่งวาจา
จะขอเปล่งวาจา
ระงับนิวรณ์
ระงับนิวรณ์
ซึ่งเป็นกิเลสหยาบ
ซึ่งเป็นกิเลสหยาบ
ทำปัญญาให้ถอยหลัง
ทำปัญญาให้ถอยหลัง
เพื่อหวังพระนิพพาน
เพื่อหวังพระนิพพาน
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
อาธรรมเลวห้าประการ
อาธรรมเลวห้าประการ
ที่ทำให้ฌาน
ที่ทำให้ฌาน
และปัญญาไม่เกิด
และปัญญาไม่เกิด
ข้าขอระงับ
ข้าขอระงับ
อาธรรมนั้น
อาธรรมนั้น
ไม่มีในใจ
ไม่มีในใจ
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เฉพาะเวลาทำสมาธิ
เฉพาะเวลาทำสมาธิ
อาธรรมห้าประการ
อาธรรมห้าประการ
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
ความรักในระหว่างเพศ
ความรักในระหว่างเพศ
สอง
สอง
อารมณ์ไม่พอใจ
อารมณ์ไม่พอใจ
สาม
สาม
ความง่วง
ความง่วง
สี่
สี่
อารมณ์ฟุ้งซ่าน
อารมณ์ฟุ้งซ่าน
นอกลู่นอกทางที่ภาวนา
นอกลู่นอกทางที่ภาวนา
ห้า
ห้า
ความสงสัย
ความสงสัย
ในผลของการปฏิบัติ
ในผลของการปฏิบัติ
อาธรรม
อาธรรม
คือความเลวห้าประการนี้
คือความเลวห้าประการนี้
จะไม่ยอมให้มีในจิตของข้าพเจ้า
จะไม่ยอมให้มีในจิตของข้าพเจ้า
ขณะทำสมาธิ
ขณะทำสมาธิ
และข้าทั้งหลาย
และข้าทั้งหลาย
ขอตัดสินใจ
ขอตัดสินใจ
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
ที่พระพุทธเจ้าต้องการ
ที่พระพุทธเจ้าต้องการ
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
เกิดเป็นมนุษย์
เกิดเป็นมนุษย์
มีแต่ความทุกข์
มีแต่ความทุกข์
เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก
เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก
สอง
สอง
เกิดเป็นเทวดา
เกิดเป็นเทวดา
หรือพรหม
หรือพรหม
มีความสุข
มีความสุข
แต่อยู่ไม่ได้นาน
แต่อยู่ไม่ได้นาน
ต้องมาลงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์
ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์
หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน
หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน
หรือบางที
หรือบางที
ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ข้าไม่ต้องการเกิด
ถ้าไม่ต้องการเกิด
เป็นเทวดาหรือพรหม
เป็นเทวดาหรือพรหม
เมื่อร่างกายนี้
เมื่อร่างกายนี้
พังเมื่อไหร่
พังเมื่อไร
ข้าขอไปนิพพานแห่งเดียว
ข้าขอไปนิพพานแห่งเดียว
ตอนนี้ไปเข้าไปเรื่องมีเวลาเหลือสิบนาที ก็จะขออธิบายความมุ่งหมายที่นำข้อนี้คำปฏิญาณของ เพื่อพระพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนถือว่าเป็นพุทธมามกะ คำว่าพุทธมามกะนี่แปลว่าผู้นั่งใกล้พุทธศาสนา หรือว่าผู้เข้าถึงพระพุทธศาสนาและนับถือพุทธศาสนา คนที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆทุกคน จะต้องไม่ละเมิดความดี หรือไม่ทำความชั่วตามที่กล่าวมาแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีความสุขจริง เป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดชาติ เป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขก็จริงแหละแต่แต่ว่าเราไม่สามารถจะทรงชีวิตตลอดกาลได้ เมื่อบทบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิด อาศัยที่เราทำความชั่วไว้ก่อน เวลาจะตายรับรับผลความดีทีหลัง เมื่อตายแล้วไปเป็นเทวดาหรือพรหมเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นนรกเป็นมนุษย์ถ้าบาปน้อยหน่อย ถ้าบาปน้อยมากหน่อยก็ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกเป็นต้น ฉะนั้นการที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชนปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ คือบุคคลผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติปฏิบัติตามกรรมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด เพราะการปฏิญาณตนตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด ผลที่จะพึงรับจริงๆถ้าทำได้ครบถ้วน ก็คือพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้ามีอารมณ์จิตเข้มแข็งแล้วก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีได้ ถ้ามีปัญญาแจ่มใสใช้ความฉลาดเข้าประคับประคองเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ แต่ได้ว่าถ้าบุคคลใดมีความมั่นคงจริงๆในเหตุที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด อย่างน้อยที่สุดทุกคนจะเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี ที่ว่าเราเป็นผู้เข้าถือกระแสซึ่งพระนิพพานมีหวังพระนิพพานได้แน่นอน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังและปฏิญาณตนแล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามคำปฏิญาณให้ครบถ้วนทุกประการ อย่างน้อยที่สุดถ้ามีศรัทธาเบา ท่านก็ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก จะเกิดได้เป็นเทวดาหรือพรหมเท่านั้น ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีมาเกิดเป็นมนุษย์ การที่มีจิตเมตตาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตจะเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นคนสวย การไม่ลักไม่ขโมยของเขาจะเป็นปัจจัยให้เรามีความร่ำรวยในชีวิต การที่ไม่ละเมิดสามีภรรยาและคนรักของบุคคลอื่น จะเป็นปัจจัยให้คนในปกครองว่าง่ายสอนง่ายอยู่ในโอวาท การที่ไม่พูดมุสาวาทจะเป็นคนให้เกิดมีวาจาเป็นทิพย์พูดอะไรใครก็ชอบฟัง การไม่ละเมิดข้อสุราและเมรัยจะเป็นปัจจัยเราไม่เป็นโรคปวดหัวไม่เป็นโรคประสาทและไม่เป็นโรคบ้า อย่างนี้เป็นต้นแต่การตรงกันข้าม ถ้าเราละเมิดปัญญเวรห้าประการคือหนึ่งมีจิตโหดร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างนี้ถ้ากลับมาเกิดเป็นคนอีกจะเป็นคนมีโรคมากและมีอายุสั้นพลันตาย อายุไม่ถึงอายุไข สอง ถ้าหากว่าเราละเมิดข้ออทินนาทานทรัพย์สมบัติจะเสียหายเพราะไฟไหม้ ถูกโจรลักน้ำท่วมและลมพัดให้เสียหาย ถ้าเราละเมิดข้อกาเมสุมิจฉาจารเกิดมาเป็นคนคนในปกครองจะว่ายากสอนยากไม่ไม่อยู่ในโอวาท ถ้าละเมิดในข้อมุสาวาทชอบพูดโกหกมดเท็จ อย่างนี้ถ้าเกิดมาเป็นคนเราพูดดีและพูดตรงไม่มีใครอยากฟังพูดแล้วมีใครอยากเชื่อ ถ้าการดื่มสุราเรามีไรจะเป็นปัจจัยเราเป็นโรคปวดหัวเป็นโรคเส้นประสาทและเป็นโรคบ้า ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทั่วหน้า จงพากันปฏิบัติตามคำปฏิญาณตนให้ครบถ้วนถ้าท่านเป็นคนรักตัวเอง ถ้าปฏิบัติไม่ครบถ้วนทุกคนหวังได้ถึงอบายภูมิ เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็สามารถจะเป็น ตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง แต่เกิดมาก็ต้องรับผลรับผลปัญญเวรห้าประการตามที่กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนให้ปฏิบัติตนตามนั้นถ้าหวังดีกับตนเอง สำหรับข้อวัดปฏิบัติต่อไปท่านที่ปฏิบัติตนแล้วถ้าหัวค่ำก็ไม่จำเป็นต้องนั่งทรมานกาย เพราะการเจริญพระกรรมฐานไม่ถือเป็นการนั่งอย่างเดียวจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะนอนก็ได้ได้ทั้งสี่อย่าง ถ้าทางที่ดีทุกคนเหนื่อยยากก็ตั้งแต่เวลาเช้ามืดตื่นเมื่อไรก็ใช้จิตคิดเมื่อนั้น ก็เมื่อจิตคิดก็ถือว่าเป็นการทำงานมีความเหน็ดเหนื่อยทุกคนในพักผ่อน จะนอนก็ได้เวลาจะนอนกราบพระลงไปที่หมอนก่อนสามครั้ง ตั้งใจนึกถึงรูปพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์และท่านผู้มีคุณ นอนแล้วรวบรวมกำลังใจจับคำภาวนาและลมหายใจเข้าออกพอสมควร จับพระรูปพระโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสพุ่งใจไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน นมัสการพระพุทธเจ้าที่นั่นพร้อมด้วยพระอรหันต์ หลังจากนั้นไปบรรลุกำพลศิลาอาสน์ไปไหว้ท่านผู้มีคุณ หลังจากนั้นทุกคนพุ่งจิตไปนิพพาน นมัสการพระเจ้าเข้าอยู่ในสถานที่ของเราเพราะทุกคนได้หมดแล้วเพราะถึงมโนยิทธิ แล้วก็ตัดสินใจอยู่ตรงนั้นจะพบใครก็ได้ ขณะที่อยู่ตรงนั้นตัดสินใจว่าถ้าร่างกายพังเมื่อไรขอมาที่นี่แห่งเดียว เวลาที่ขึ้นไปอย่างนั้นถ้าร่างกายจะหลับปล่อยหลับไปเลยจะดึงไว้ เพราะถ้าหลับในขณะที่ทำสมาธิวิปัสสนาญาณ อารมณ์จิตจะผ่องใสจะมีการหายเหนื่อยตื่นขึ้นมาจะมีอารมณ์ชุ่มชื่น สำหรับเวลาเช้าตรู่ถ้าตื่นขึ้นมา ทุกคนในนมัสการพระรัตนตรัยเสร็จปริญาณตนพระพุทธมามกะ หลังจากนั้นรวบรวมกำลังใจ เข้าใช้มโนยิทธิพุ่งใจไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน ถ้าไปบรรลุกำพลศิลาอาสน์ไหว้ท่านผู้มีคุณไปพระนิพพานไหว้พระพุทธเจ้า หลังจากนั้นจะไปวิมานของเราแล้วไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วแดนแห่งความชั่วคือเมืองมนุษย์เราไม่ต้องการเกิดอีก แดนของเทวดาและพรหมสุขไม่จริงเราไม่ต้องการเกิดอีกเราต้องการคือพระนิพพาน ถ้ามีโอกาสให้ทุกคนใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติถอยหลัง ว่าเราเคยเคยเกิดเป็นมนุษย์มากี่ชาติ แต่ละชาติเรามีความสุขและมีความทุกข์ ถ้าขณะใดคิดว่าเรามีความสุขให้ทราบว่าเวลานั้นเราเห็นผิดไปแล้วใช้ไม่ได้ ทุกชาติของมนุษย์ที่มีแต่ความทุกข์ เราเกิดจะเป็นมนุษย์อย่างอย่างเดียวใช่ไหมความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ถอยหลังไปดู เมื่อต้องการเกิดมนุษย์อยากจะรู้ต้องการเกิดเป็นมนุษย์กี่ชาติก็ดูขอดูภาพมนุษย์ชาติละหนึ่งภาพ ความเป็นอยู่เป็นยังไงมีความทุกข์ขนาดไหนเกิดเกิดแล้วมีแก่มีเจ็บมีตายมีทุกข์ร้อนขนาดไหนดูไว้ แล้วถอยหลังไปเราเคยเกิดเป็นสัตว์ที่ฉานประเภทไหนบ้างขอดูภาพทั้งหมด ชนิดละกี่ชาติขอถือเห็นชาติละตัว แล้วก็จะทราบว่าเราเคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเยอะ ต่อไปก็ขอดูไปสมัยเป็นอสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เราก็เห็นว่าการเกิดในคราวเต็มไปด้วยความทุกข์ ต่อไปก็ดูชาติในการเกิดเป็นเทวดาและผมเราก็เกิดมาแล้วแต่อย่างหลายชาตินับชาติไม่ถ้วน เราก็ไม่สามารถจะทรงตนอยู่ได้ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มีความทุกข์ ปุพเพนิวาสานุญาณคือการระลึกชาติได้เป็นปัจจัยเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย เป็นปัจจัยเป็นพระอรหันต์ในถึงนิพพานเร็ว ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทุกคนที่ปฏิบัติธรรมนี้ ให้ตั้งใจใช้ปุพเพนิวาสานุญาณให้มาก ท่านจะเข้านิพพานได้ตามความประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ทำจิตให้สบายตามอารมณ์ของตนทุกคน สวัสดี